5, 4, 3, 2, 1.
You hide behind your lies, shallow eyes and hollow heart have truths to drive us apart. Your cover will be blown, and when they know what I know, the whole truth will be known. Heart of stone, gone cold. My time for you has gone. Don't care what you believe. Stay away from me, stay away from me, stay away from me. I don't wanna play your game. Stay away from me, stay away from me, stay away from me. I don't wanna hear your name. I don't wanna hear your name. I don't wanna hear your name.
Hey, you, I don't like your girlfriend. No way, no way. I think you need a new one. Hey, you, I could be your girlfriend. Hey, you, I know that you like me. No way, no way. No, it's not a secret.
โอ๊ยเหม็นชิบหายไอ้โมโนทำอะไรของมึงเนี่ย คอจะเป็นลม โอ๊ยเหม็นเว้ย
Think about you all the time, you're so addictive. Don't you know what I can do to make you feel alright?
ไม่ต้องเคาะเปิดเข้าไปเลย
เพนกับเตตื่นได้แล้ว
ดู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 มันนอน
เพนกับเตตื่นได้แล้ว เฮ้ย ได้จัดการ
ได้น้อง โอ้ยอีดอย อะไร
One, number one,
น้ำ
เฮ้ยภารกิจมา
ขอเชิญสมาชิกทั้งห้าท่าน มาประชุมเพื่อเฮ็ดภารกิจอุตสาหกรรมการผลิตโซเดียมคลอไรด์ภารกิจแรกคือ การตามล่าหาเกลือสมุทรขอให้ทุกท่านโชคดีมีแฮงทุกคนโอ๊ยเหม็นชิบหายไอ้โมโนทำอะไรของมึงเนี่ย
Hey, you, I don't like your girlfriend. No way, no way. I think you need a new one. Hey, you, I could be your girlfriend. Hey, you, I know that you like me. No way, no way. No, it's not a secret.
คอจะเป็นลม โอ๊ยเหม็นเว้ย
Think about you all the time, you're so addictive. Don't you know what I can do to make you feel alright?
ไม่ต้องเคาะเปิดเข้าไปเลย
เพนกับเตตื่นได้แล้ว
ดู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 มันนอน
เพนกับเตตื่นได้แล้ว เฮ้ย ได้จัดการ
ได้น้อง โอ้ยอีดอย อะไร
One, number one,
น้ำ
เฮ้ยภารกิจมา
ขอเชิญสมาชิกทั้งห้าท่าน มาประชุมเพื่อเฮ็ดภารกิจ อุตสาหกรรมการผลิตโซเดียมคลอไรด์ภารกิจแรกคือ การตามล่าหาเกลือสมุทรขอให้ทุกท่านโชคดีมีแฮงทุกคน เฮ้ยสูเกลือสมุทรคืออิหยังวะ
สูอะไรมั่วแล้วแล้วเกลือสมุทรคืออะไรเหรอ
เกลือที่ผลิตมาจากน้ำทะเลไง
อ้าวงั้นเราก็ต้องเริ่มจากทะเลเหรอ
ก็คงงั้นมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราคงไปด้วยไม่ได้อะ
เออใช่ใช่ใช่ มีตารางงานด่วนเข้ามาใหม่ว่ะ
งั้นเราสามคนไปเตรียมของกันเถอะ
โอเคไป
Hey, single ladies, these, I know you like to party, girl, come and kick it with me. Calling all single ladies here tonight. Let's get it started, oh, let's get it started, oh. Hey, single ladies, these.
เฮ้ยที่ไหนอะ แล้วนี่ใส่ชุดอะไรกันเนี่ย เฮ้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
Hell City ตอบดีพวกเจ้าจะได้ไปต่อปลอเมื่อพวกเจ้าอยู่ในอาณาเขตของข้าแล้ว พวกเจ้าจะมีระดับมันสมองที่เพิ่มมากขึ้นหลายร้อยเท่า จากเดิมที่มีอยู่นั่นเอง
เฮ็ดจังได นาเกลือมันเฮ็ดจังได แบบใดจะเลือกนาเกลือ พวกเจ้ามีตัวเลือกแค่3ตัวเลือกเท่านั้น พร้อมแล้ว ลุย
1. โซเดียมคลอไรด์มีชื่อสามัญว่าอะไร
เราขอตอบคำถามนี้ เกลือแกงไง
2. โซเดียมคลอไรด์สามารถผลิตได้กี่วิธี
ข้าขอตอบได้2วิธีจากน้ำทะเลและดิน
คำถามข้อที่ 3 น้ำทะเลจะเหลือความถ่วงจำเพาะเพราะเหตุใด ข้าคิดว่าคำถามนี้ยากและพวกเจ้าคงตอบไม่ได้แน่นอน
โอ๊ยทำไมดีข้อนี้ยากอ่ะ ขอตัวช่วยค่ะ
ได้งั้นเจ้าเลือกตัวเลขมา
งั้นเราขอเลือกเลข3
เจ้าเปิดได้ตัวเลือก ผู้เชี่ยวชาญช่วยตอบ
อ้าวผู้เชี่ยวชาญก็ข้าดิ
ใช่ไง
งั้นข้าขอตอบคำถามข้อนี้คือความร้อนกับลมนั่นเอง งั้นมาคำถามข้อต่อไปดีกว่า นั่นคือคำถามข้อที่ 4 นาตากกับนาเชื้อแตกต่างกันยังไง พวกเจ้าต้องตอบคำถามนี้ได้แน่นอน
งั้นมั่วไปเลยแล้วกัน นาตากเป็นนาที่ใช้สำหรับให้น้ำทะเลตากแดด
นาเชื้อเป็นนาสำหรับเพาะเชื้อเกลือ
ข้อที่ 5 จงอธิบายการเกิดนาเกลือ
เอาแล้วไง ติดอีกแล้วไง
เราจะได้เกิดไหมเนี่ย
ขอตัวช่วยด้วยฮะ
งั้นพวกเจ้าก็เลือกมาสิ
เต เลือกดีๆนะ
งั้นเลือกเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งตัวช่วยที่พวกเจ้าได้คือการฟัง
การเกิดเกลือ เริ่มจากมีดอกเกลือขึ้นจับที่ผิวน้ำก่อน ดอกเกลือสีขาวสะอาดเนื้อละเอียด เป็นผลผลิตแรกของฤดูกาล ชาวนาจะช้อนเอาดอกเกลือไว้กินกันในชุมชน ถ้าขายจะได้ราคาดี ระยะต่อมาเกลือจะตกผลึกจับตัวเป็นผงที่หน้าดิน เมื่อชาวนาปล่อยน้ำออกแล้วเข้าไปถากเกลือ เอานำมารวมเป็นกองแล้วขนย้ายไปรวมที่ลานเกลือเพื่อตากให้แห้งสนิทต่อไป
งั้นสรุปว่าพวกเจ้าได้ไปเกิด สามคนนั้นคงสบายใจแล้วมั้ง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมยังไม่ไปอีกเนี่ย ตื่นเลยตื่น
ตื่น
ทำไมยังไม่ไปอีกเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
เธอจะไปวันไหนกันเนี่ยฮะ
เอ้าตกเครื่องเหรอเนี่ย เฮ้ยแต่เมื่อคืนฝันว่าได้ไปเฮลซิตี้แล้วนะ
ไม่ต้องไปก็ได้มั้ง รู้เรื่องแล้วนี่
รู้เรื่องอะไรเหรอ รู้ได้ยังไงอะ
ฝันไง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
งั้นพวกเราจะออกไปข้างนอก เอาอะไรหรือเปล่า
ไม่เอา
ไม่เอา เอองั้นก็ต้อง
เฮ้ยไอ้มึงนี่ไม่ตื่นเลยนะเฮ้ยนอนกินบ้านกินเมือง ไปดีกว่าเสียเวลาจริงๆเลย
นอนต่อไปเลยพวกมึงอ่ะ
Stay away from me, stay away from me.
You can count on me like one, two.
ซูโม่ผลิตภัณฑ์กำจัดเหงื่อลดกลิ่นอับเพิ่มความกระจ่างใสเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์สารฟอกขาวตาซูโม่
Stay away from me, stay away from me.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยภารกิจมา เปิดลำโพงคุยด้วยกันแล้วกันเนาะ
เออ
ไหนหัวส่งไหนหัว เรามีภารกิจตามล่าเกลือสินเทามามอบให้ ขอให้โชคดีนี่
ภารกิจสิเทาเข้ามา
เขาก็หาแต่เรื่องมาให้
โอ้มันดูจะยากไป
ทายสิว่าจะทำไง
ถึงจะได้คำตอบกลับมา เฮ้ย แล้วเราจะทำไงดีวะ
เราจะไปหาข้อมูลจากไหน
ถามอายุแล้วกัน
เกลือสินเธาว์ เรายังไม่เข้าใจ ว่ามันผลิตจากไหนหรือว่ามันคืออะไร ใครจะไปรู้ โอ้โอ้โอ้ ฉันจะพูดให้ฟังว่ามันทำยังไงใช้อากาศอัดไปดันโดมเกลือขึ้นมาแล้วเอาน้ำเกลือที่ได้ไปตากหรือต้มไว้ให้เกลือมันตกตะกอนแล้วเก็บเอามาใช้แต่ก็ส่งผลกระทบตามเข้ามาเกิดการยุบตัวของดินและน้ำในแหล่งน้ำรั่วหายไปในโพรงเกลือ เกิดการปนเปื้อนเกลือในดิน
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ส่งภารกิจกันเถอะ
ว่าเนาะจะได้รู้ว่ารางวัลคืออะไร
งั้นส่งเลยนะ
สวัสดีพวกท่านทั้งหลาย กระผมเป็นน้องชายของท่านผู้นั้น ขอบคุณทุกท่านที่ปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จ กระผมและพี่ชายจะส่งมอบรางวัลให้ในอีก 5 4 3 2 1
100,000 บาท
Shake that thing, shake that body, shake that thing, shake that body, shake that thing, shake that body, shake that thing, shake that body for me. Your body, everybody join the party. My body, your body, everybody join the party. My body, your body, everybody join the party. My body, your body, everybody join the party.